ครัวหำต่งนะครับมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูพิเศษนะครับก็คือนี่เลย วัตถุดิบ หอยนางรมนะครับโตใหญ่ๆเลยนี่เบิ่งเลย โตใหญ่ๆล้างแล้วเรียบร้อยสะอาดนะครับ อ่ะมาเบิ่งนะครับ วัตถุดิบเฮา นะครับก็จะมีนี่ หอยนางรม กะเพรา ใบกะเพรานะครับ นี่แล้วก็พวกเครื่องปรุงนะครับพวกซอส ผงนัวน้ำตาลนะครับชูรสนะครับ มาเริ่มขั้นตอนที่หนึ่งกันเลย ครับผมอันดับแรกนี้เลยนะครับ พริกกับกระเทียมนะครับใส่ลงไปเลย ตำโขลกให้เข้ากัน ขั้นต่อไปครับผม ตั้งแก๊สนะครับติด นี่เลย เตรียม ผัด ใส่น้ำมัน ใส่น้อยนึงพอนะครับอย่าใส่หลาย เมนูใหม่นะครับกำลังได้รับความนิยมเลย หอยนางรมหอยนางรม อ่ะหาน้ำมันเดือดจะเข้านะครับ โอเคเติม อ่ะขั้นต่อไปนะครับนี่เลย พริกที่เราโขลกใส่ลงไป เจียวไปสักพักหนึ่งนะครับ เจียวจนกระเทียมหอม อ่ะต่อไปนี่เลย น้ำเปล่า ใส่ลงไป หอยส่วนหอยเราจะใส่ นี่หอยนะครับจะใส่สุดท้ายเพราะว่าหอยนางรมปกติเราจะกินดิบอยู่แล้วนะครับถ้าเราใส่ตอนนี้เดี๋ยวมันจะสุกไปเลยมันจะบ่แซ่บ ตามด้วย ซอสหอย นะครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยหลายแซ่บหลาย นี่เลยนะครับรสดี ตามด้วยนี่เลย น้ำตาล สำคัญขาดบ่ได้ครับผม ชูรส และก็ซอส แล้วสุดท้ายนี่เลยพระเอกของเราหอยนางรม ใส่เลย อย่าคนดู เดี๋ยวมันสิเละครับผม สูตรนี้ผมจะบ่ใส่ บักทั่ว หรือใส่หัวหอมนะครับเพราะว่าผัดกะเพรานะครับบ่แม่นผัดบักทั่ว และก็สุดท้ายนี่เลย กะเพราใส่ลงไป